สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราอยู่กับสปอยอีกเช่นเคยครับ สปอยไม่พักไม่ผ่อนเลยนะฮะไหนบอกจะอัปเดตครับนี่คืบคานมาต้นเดือนสิงหาแล้วนะครับผมนะฮะก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะเคลื่อนไหวยังไงเลยนะฮะแต่ยังโชคดีนะครับที่มีสปอยมาให้เรากระชุ่มกระชวยหัวใจนะฮะ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมนะคุณผู้ชมลองดูตรงนี้ฮะ Blox Fruits ของเราครับ 130,000 คนครับ ถอนหายใจยาวๆครับ <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะกลับมาได้ไหมนะฮะคาดหวังไว้ไหมไม่คาดหวังดีกว่านะครับผมนะเท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละนะฮะคือถ้าขึ้นมาสัก 500,000 ก็ดีใจแล้วล่ะนะครับผมนะไม่ต้องถึงล้านเหมือน map Grow a Garden เขานะฮะเขาลอยลำแล้วล่ะนะครับผมนะยังไงเขาก็ยืนล้านน่ะของเราจะไปแตะล้านได้นึงเนี่ย <laughs> ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะเอาล่ะนะครับผมนะเดี๋ยวเราตัดเข้าเนื้อหาหลักกันเลยดีกว่านะครับผมนะดูซิว่าสปอยวันนี้มีอะไรมาใหม่บ้างครับขอบคุณน้องๆทุกคนนะครับที่ส่ง DM มาให้พี่หรือข้อมูลข่าวสารสปอยต่างๆของ Blox Fruits นะครับรวมถึงน้องของ Mr. DM ด้วยนะครับผมนะขอบคุณมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจนะครับหรือช่องทางอื่นๆนะฮะขอบคุณจริงๆนะครับตัดภาพมานะครับผมนะเรามาอยู่กับซาฟิเดฟนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในผู้พัฒนาคนหนึ่งแหละนะครับผมนะที่มีการเปิดเผยว่ามีผลสายฟ้าถูกปรับมาใหม่นะฮะ เดี๋ยวเปิดรูปใหญ่ให้ดูเลยนะครับก็จะเป็นประมาณนี้ฮะเป็นคลื่นสายฟ้าผ่าลงมาหรือดูดขึ้นไปไม่รู้นะครับผมนะแต่เท่มากเลยนะฮะเหมือนจะมีหลุมดำด้านบนด้วยนะ โคตรตึงนะครับผมนะแล้วก็มีมังกรสายฟ้านะครับผมนะเป็นรูปใครมองเป็นจิ้งจกไม่ใช่นะครับผมนะนี่คือมังกรนะฮะตาแดงก่ำเลยคุณผู้ชมโอ้โหเท่ไปไหนครับเนี่ยนะฮะส่วนเรื่องของคอมเมนต์เองเนี่ยเขาก็ถาโถมไปประมาณว่าเมื่อไหร่จะมาเท่านั้นเองนะครับผมนะก็หลายๆคนเขาก็ทวงสัญญาแหละว่าเฮ้ยสิงหาจริงเปล่านะครับต้นเดือนสิงหาจริงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้เนาะก็หลายๆคนเขาก็ทวงนั่นแหละนะครับผมก็ตามนั้นเลยนะฮะอีกอันหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้านของวิดีโอสั้นนะครับเป็นการสาธิตการตกปลาจากยูซอตนั่นเองนะครับผมนะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้พัฒนาด้วยนะครับรวมไปถึงทางด้านของ content creator นั่นเองนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวเราดูกันว่ามันเป็นยังไงนะฮะโอเคเราไปดูเลยดีกว่าเดี๋ยวเปิดเสียงให้ดังๆเลยนะฮะ โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการที่มีระบบตกปลาใน map Blox Fruits ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ <laughs> คุณผู้ชมรู้ไหมครับผมนะฮะสิ่งที่โด่งดังณตอนนี้มันไม่ใช่การตกปลาแล้วนะครับผมนะแต่ว่าเป็นการอะไรนะปลูกผักใช่ไหม เลี้ยงสัตว์นะครับผมนะแต่ไม่รู้ว่า Blox Fruit จะตามกระแสหรือเปล่านะครับผมนะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะก็ต้องรอดูอีกทีหนึ่งนะฮะข้อความต่างๆหรือคอมเมนต์ต่างๆเขาบอกว่าฉันจะแย่มากกับเรื่องนี้นะฮะปลาในตำนานนั้นยังจับไม่ได้เลยนะฮะเว้นแต่ว่าคุณจะพัฒนาฝีมือในการตกปลาของคุณให้ดีขึ้นอย่างนั้นก็ยังไงก็ยังจับยากอยู่นะฮะฉันมีปัญหาเรื่องทักษะในการดูแลสิ่งนี้นะครับก็ตามนั้นเลยแล้วกันคุณผู้ชมฮะโอเคนะครับผมนะถึงยังไงก็แล้วแต่นะครับผมนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมแล้วก็ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ส่งสปอยมาให้พี่นะครับไม่ว่าจะเป็นช่องทางเพจ Facebook หรือจะเป็นช่องทางอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะขอบคุณมากๆจริงๆเลยนะครับผมแล้วก็น้องๆคนไหนนะครับผมนะที่ต้องการสัตว์เลี้ยงน่ารักนะครับผมนะไปตามกันได้ที่บาจอนเลยนะครับผมนะโอเคในคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายมาไวๆละกัน
So you're still thinking.